มองมาละเนาะ เนื้อแน่นแห้งเพื่อน รากผักชีกระเทียม อันนี้เป็นพริกสีฟ้า อัน มันเข้มข้นใส่เอาสีกับความเข้มข้น น้ำอุ่น ชูรส น้ำปลาหาช้อน สาม สี่ ห้า อันนี้น้ำตาลค่ะ ตกผลึก อันนี้มะนาว น้ำปลาร้า อู้ดูมัน มันหัวกุ้ง
อืม
คอเลสเตอรอลเยอะเราก็เลยจะไม่กินเนาะ ก็แกะออก แต่ว่ากุ้งนี้คนดีใช่ไหมคนแข็งแรงเนาะ แป้งมัน หมักทิ้งไว้สามสิบนาที สามสิบนาทีแล้วมาล้างออกจ้ะพี่น้อง ล้างออก นี่ อันนี้มันใช่ไหมเนี่ยสีเหลืองๆเนี่ยมันก็อะไร
ไม่ใช่มันอะ
รู้ไหม
เซนคีอะ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อพี่น้องมาสุขุสุขขันจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศพระเจ้าพี่น้องจ้าวันนี้พามากิน กุ้งลายเสือค่ะพี่น้องเอามาย่ำกับน้ำปลาร้าแซ่บๆพี่น้องกุ้งโตบักใหญ่เนื้อแน่นๆกุ้งลายเสือนี่แซ่บที่สุดเนาะ สำหรับ Wern ว่า อันนี้พี่น้องถามอีกก็ตอบอีกค่ะหอมดองเขาเขียนว่าบาวังเนี่ยพี่น้องมันเขาเอ่ยว่าหอมมันกับบ่หัวมันเป็นหัวอีหยังคือกัน แถวบ้านมันบ่มีพี่น้องได้กินนะตั้งแต่อยู่บ้านเฮาบ่น่ะบ่มี เอานี่มีแล้วนี่ จับออกมาแน่แล้วบางนั้นมันเอาออกยากจ้ะ อ่ะสามหัวก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวกินบ่หมดเสียดาย นั่นแหละพี่น้องมันมีขายนำห้างนะพี่น้องซูเปอร์มาร์เก็ตอะนะบ่รู้ว่านำไสมีแน่เนาะอยู่ไทยเนาะแต่ว่าอยู่มาเลก็บ่ได้อยากได้อยู่ซันชัยนะคะซันชัย นั่นล่ะค่ะ เพิ่นน่ะ แคบหมูมาพร้อม อืม เอาเอาพี่น้องเอาหนวดละ อืมแบบค่ะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆพี่น้องมึงเสียเบิ่งลายเนื้อมัน ใหญ่แห้งค่ะมึงเจ้า หาดไปพี่น้องหาดไป โอ้ มันกินยากทางเปลี่ยนทาง อืม เนื้อแน่นได้เลย ลุยเลย ยำหมูกินน้ำ ลุยเลย <laughs> เบาเลยนะ อืม เนื้อเนี่ยเนื้อแน่นแบบสุดยอด อืม ใส่ปลาร้าพี่น้องสองบวง แข็งๆนัวๆเลย <laughs> พริกไทยไหม มองมาละ อืม เนื้อแน่นแห้งพี่น้อง คุ้มค่าคักบุกมาละ มาละเดี๋ยวกินได้สามมื้อ <laughs> ขม อืม หางถวยบ่ออกแล้วพี่น้อง ปกติบ่สดแต่พี่น้องน้ำยำมันคัก มันนี่นัวแห้งใส่ปลาแดก อืม คักเชื่อ เดี๋ยวแห้ง อืม นี่ว่าบ่พูดนะพี่น้องอืม มันใหญ่แห้ง บ่ฮอดโลพี่น้องมื้อนี้ ปกติมันมีห้าตัวค่ะ มันก็เลยใส่มาซ้ำนี่ย้านกินบ่หมด อาบอาบก่อนพี่น้อง โอ้ว่ะคัก อืม อืม เลิก อืมอะไรกัน อืมมือหนักเจ็บขอโทษพี่น้องครับ อีทักอีทันพี่น้อง กิน คำนี้ เอาไว้พี่น้อง อืม คุยใช่พี่น้อง อ๋อ อืมพี่น้อง ใหญ่เนาะ พันเจ็ดเหรอพี่น้องเนี่ย ที่มันบอกว่าพันสี่ ตอนนี้คือมาพันเจ็ดเหรอค่ะลืมบอกฟังนะค่ะ แต่ว่าใส่ขนาด บ่มีขะเลยจ้ะมีแต่มีแต่ตัวใหญ่ตัวน้อยบ่มี มีแต่ตัวขนาดเดียวกันสงสัยมันสิ เขาก็สิว่ามันงามเหรอพี่น้อง เขาเลยขายแพงขึ้นราคาหรือจั่งใดบุ ถ้าบ่เอาก็สิบ่มีแนวเฮ็ดค่ะ ก็ได้เอา เลอพี่น้อง ลีลาแหน่จักหน่อย อืมตายข้อย อืม อืมแต่ว่าน้ำยำเลือดแห้งพี่น้องมื้อนี้ สดอีกว่า เมื่อไหร่พี่น้อง อ๋อหมกหน่อย ไปแล้วครับพ่อพี่น้องคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะจ๊ะเด้อฝากไปติดตามแฟนเพจ Facebook Wern Woei Family แล้วก็ฝาก ช่อง YouTube ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปวันนี้จ้าพ่อพี่น้องจ้าฝากกดติดตามนะคะเด้อ เพื่อนเพื่อนใดท่านไหนกดก็กดให้เด้อพี่น้องไปแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ